อ้าวสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง WatLove อีกแล้วเนี่ยครับ นี่เทเลอร์เราก็ อันนี้ชุดใหญ่นะครับ เทเลอร์เราก็เอารถมาลงนะครับแมคโครมาลงครับ ว้าวเป็นไงครับ เอาแมคโครมาลงแล้วก็แมคโครต่อแล้วครับปื๊ด แมคโครก็ทำงานนู่นอีกคันนะครับแล้วก็รถปูนมานะครับ เราจะมาขุดท่อนะครับที่เดี๋ยวจะเอาปูนใส่นะครับนี่ อ่ารถตักก็มาวิ่งตามมาด้วยนะครับ ว้าวฟืด อืมปุ๊บ อืม อืมอืม อืม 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 อ๋อ อืม ตืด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  ตืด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  อืม อืม ไปแล้วครับ อ๋อ เอารถตักขึ้นครับเอารถตักขึ้นต่อครับ อ๋อ อืมอืมอืม โอ้จอดได้พอดีปุ๊ช ฟืดอืม ไปต่อแล้วครับอืม ไปต่อแล้วครับปื๊ด เอาแมคโครลงนะครับปื๊ด เราจะฝังท่อกันนะครับนี่ เอาโคตรตักครับปื๊ด อ่า อ่าปึ๊บ โอ้ โคตักแล้ว ปึ๊บปึ๊บแมคโครตักแล้ว ปึ๊บปึ๊บ โคตักแล้ว อืม อ่า อ่าปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเงี้ย อืม ตักแล้ว เดี๋ยวมาดูรถปูนเอารถปูนมาเทอืม เทครับฟืด อืม อ่า เรามาดู อี พี ต่อไปกันเลยนะครับ